ให้ลูกค้านะคะอันดับแรกเลย
ไหนวะ โอเค รู้เรื่อง
นี่
อ่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับ JEve นะคะ
เช็คเสียงให้หน่อยนะคะ
ช่องเราใหม่นะชื่อ JEve นะคะนี่ด้านหลังของเรานะคะก็ตุ๊กตาการ์ตูนนะคะ
ชิ้นแรกชิ้นแรกอ่ะ
ตุ๊กตาขอเสียงหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่ครอบฝาถังน้ำมัน
เดี๋ยวเรามาดูเขาไลฟ์ขายของกันนะคะ ทุกคนค่ะ
ของ
ยังไม่ได้เวลา
มิรา
พอใหญ่ยุกูหายเลยเว้ยพอกูไลฟ์ปุ๊บพอใหญ่ยุกูหายเลย
นะคะ
เดี๋ยวเยอะ
เสียยุนะคะ เสียยุหายเลย รีบวิ่งหนีเลย
สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ
ค่ะเข้าไปแล้วค่ะ
วันนี้นะคะ เรามีสินค้า
ตามสบายเลยนะคะ
โละล้างสต็อกนะคะราคาถูกๆนะคะเป็นของอุปกรณ์ตกแต่งของไททันนะคะแล้วก็จะมี
เอ๊ะมีอะไรนะคะก็โดดงาน นะฮะโดดงานมาทำอะไรวะโดดงานมาขายของ
เออ
ของมิรา
หาเงิน
ทำงาน
แอททา
เอาเหรอ
ทำงานเหมือนเดิม
ด้วยนะคะ แล้วก็อีกมากมาย
ทำงานอยู่เหรอโอเค
เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ
ทำงานก็ทำงาน
เป็น ชิ้นๆไปนะ
ค่ะ
อะไรเนี่ย เจ้านายส่งมาเลยนัดรับอะไรน่ะ
คะอ่ะเริ่มเลยค่ะคุณยุ้ย
ประชุมอะไรวะ
อย่างแรกนะคะ โลโก้ฝากระโปรงนะคะเรามีสีดำและสีแดงนะคะ
จริงๆพี่เบสดูดิ อีฟ อะไรไม่รู้ ประชุมอะไรไม่รู้
ราคาก็คือเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่
พอเหมือนเริ่มรู้ว่าเราจะไปไหนทันที
โลโก้นะคะราคาเริ่ม
ประชุมวัน
ก็จะแบบ
ต้นตั้งแต่ 300
พฤหัส
ประชุมมันพฤหัสเหรอ
บาท
กับ
ถูก
พิเศษในไลฟ์
ประธาน
มากขาดทุนปะ
นี้
EMCS
เนี่ย
ใคร
ขาดทุนปะ
เท่าไหร่
อ่ะ
ใคร
300 บาท
ทีมงานนี่แหละ
ดูไป
ขาดทุนไหม
โอ
ทีละชิ้นนะคะถ้าลูกค้า
้ย
คุณตุ๊กตาเปิดไปแล้ว
นะคะได้ชมคลิปนะคะสามารถดูย้อนหลังได้แล้วก็
อ่ะสวัสดีคนดู7 คน
เขาเนื้อนะ
แคปหน้าจอ
นะคะ
เว้ย
เข้ามาในแชทได้เลยนะคะว่าต้องการเป็นตัวไหนนะคะ
วันนี้จะทำยาวๆไปเลยนะ
เดี๋ยวเราแจ้งราคาไปนะคะ
นี่มะม่วง
แต่ว่ารับรองว่าถูกมาก
อ่ะ 300 บาทขาดทุนหรือเปล่า แต่ว่า
50 บาท
ซื้อของได้
คุณตุ๊กตาเปิดไปแล้ว ถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ
ถูก
แคปหน้านี้นะคะ
ราคาถูกจริง
ส่งมาที่แชทเพจนะคะว่า 300 บาทนะคะ
ซื้ออะไร
300 บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นละนะคะ มีสีแดงและสีดำนะคะ
ใช่ น้ำเอา คอหมูก็ใช่
นี่คุณตุ๊กตาเปิดไปแล้วนะ 300
ตัวอักษรไททันนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น
ไม่สวยเลยว่ะอะไรเงี้ย ปรับแสงก่อน
ซุ้มล้อนะคะ
บัชอ๋อ
ให้ไปทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ให้ 3 ชิ้นคงจะไม่ใช่
ไม่ได้
3 ชิ้น
ไม่ได้
อ่ะแต่เราให้สี่
ซุ้มล้อนะคะจะมี 4 ชิ้นจะเป็นของไททันนะคะ
ไม่ได้เลย วันนี้นะคะ เราอยู่กันหลายคนนะคะคน
4 ประตู
แต่ง
หมุนได้ป่าวะพี่เบส
แล้วก็จะเป็น
ยี่ห้อไหว
ได้
ซื้อ 3 แถม 1
หมุนยังไงเวลาหมุน
ยังไง
ซื้อสาม
ซื้อ
หมุนแบบ
แถมหนึ่ง
3 แถม 1สำหรับซุ้มล้อนะคะ
นี่นะคะไม้หำน้อยนะคะ
ทำไมทำไม
นะคะจะเป็นซุ้ม
เอ้
ทำไม
ยเรียกฉายาดิ
ล้อสีนี้สีดำด้าน
ทำไมทำไม
เอ้ยมันหนีกล้องไอ้ไม้หำน้อย
อ่ะ ดำด้าน
ไม้หำน้อยนะคะนี่มันไม่
อ่ะดำด้านถูกต้องแล้วนะคะ
จริงๆมันไม่ค่อยชอบชื่อนี้เท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ต้องรับเพราะว่าทุกคนเขาเรียกมันแบบนั้นนะคะ
สำหรับลูกค้าที่สนใจไลฟ์นี้พิเศษมากเลยนะคะเรามีชุดแต่ง
ทำไมหันหน้า
ต่อไป
นะคะโละล้างสต็อกนะคะ
นะคะ
อันนี้ที่ลูกตาถืออยู่จะเป็นซุ้มล้อนะ
อีหมูตอน
ล้อไททันสี่ประตูและ
อุ้ยจริงๆอ่ะ
มิว8 หลอด ชิ้นต่อไปนะคะ ตัวนี้อะไรนะยุ้ย
มิว 8หลอดนะคะถามว่า
ดูตัวดิ
ที่ครอบนะคะ
ทำไมชื่อว่ามิว8 หลอด เพราะว่า
เพราะว่าชอบใช้หลอดปะ
ชอบใจรอดูดม้า
ชอบใช้หลอด
นี่จะเป็นที่ครอบไฟหน้านะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
ด้านหลังเขาจะเป็น3
ตัวใหญ่
มุมให้แบบนี้นะลูกค้า
<laughs> ต่อไปนะคะ ลุงเบสนะคะ
ลูกค้าซื้อที่นี่นะคะก็จะมีบริการ
จานเบส จานเบส
สวัสดีครับ
มีคนดูปะ
ถ้าใกล้ที่นี่นะคะก็ติดตั้ง
คนดู 800 คนแล้วเนี่ย
เออ
ฟรีแต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ก
เฮ้ยไวอยู่นะ
นะคะก็
นะครับ
เฮ้ย
ก็สวัสดี FC ทุกๆท่านนะ
มีบริการส่งเหมือนกัน
บ้า9 คนปะ
ครับ
ใช่
9 คน
อันนี้สีดำนะ
ไปรษณีย์
อืม
คอม
ส่วน
นำหน้า
เมนต์มายังคอมเมนต์มายัง
ตัวนี้นะคะ สีโครเมียมนะคะให้ลูกค้าดู
มีคนดูจริงๆเหรอวะ
โหแต่
9 คน
ใกล้ๆนะคะเป็นที่ครอบนะคะ
มันมีฟิลเตอร์ให้ปะน่ะพี่
ไม่มี
ข้างหลังมันก็จะมี 3M ให้ลูกค้าได้ติด
ครอบไฟหน้า
โคตรโหดเลยอ่ะ
ด้วยนะคะ
อืม
ติดเองได้
ตัวนี้ ติด
เฮ้ยจริงๆด้วย
แล้วการ
ง่าย
ว่ะมีคนดูด้วย
ทำความสะอาดวิธีติดนะคะทำความ
ก็มีไง
สวัสดี
สะอาดรถนะคะ
คนดูทั้ง 9 คนสวัสดีแก
แล้วไม่ต้องลงน้ำยานะแล้วก็ลอกเลยแปะแค่นั้นเอง
เราเพิ่งมาหัดไลฟ์ใน
ตอนเย็นต้องโทร
YouTube นะคะก็
สวัสดีลูกค้าที่ชมอยู่ตอนนี้แล้วก็
ดูพวกเราได้นะคะ
ชมย้อนหลังด้วยนะค
เฮ้ย
แล้วคือหัวเป็นอะไรวะวันนี้เนี่ยพี่เบสไปหาหมวกมาใส่เดี๋ยวในรถอะ
ะ Station ออนไลน์ 100% นะคะ วันนี้นะคะเราจะพา
อะไร
หัวมันงอก
ไปชมชุดตกแต่งนะคะ อันนี้ชิ้นต่อไป
มันอันนี้เฉยแสงมันโดนเฉยจริงมอง
อันนี้เป็น
เดี๋ยวให้ดูความ
ไม่เห็นนะ
นี่ค่ะเรารับติดตั้ง
วุ่นวายของแก๊งเรานะวันนี้
จอย Android ด้วยสำหรับรถมิตซูทุกรุ่นนะ เรารับติดตั้งจอย Android
ไอ้มิวเขาเดินไปเดินมาอะไรของเขาวะเนี่ยอ่ะ
อันนี้จะเป็นหน้ากาก
อือหือ
ที่ต่อมา
เราต้องกินอยู่ตลอดเวลา
ถ้าลูกค้าแบบลูกค้าบางคนมันพังแล้วนะคะอยากจะติดนะคะ
เออแล้วแม่งก็มาบ่นอ้วน
ก็
แล้วคือกินนมแล้วจะไม่อ้วน
ราคาพิเศษต่อไป
เราไม่รู้เหรอว่าการกินนมก็อ้วนเหมือนกัน
ต่อไปนะคะจะเป็นที่ครอบฝาถัง
เออ
วัวกินหญ้ามันยังอ้วนเลย
น้ำมัน นะคะของ
แต่มัน
มิ
พี่
ยากอ่
ราด
เช็คเสียงหน่อยนะคะ
ะ
ได้ยินหรือเปล่า
ตัวนี้มีโลโก้ด้วยนะ ตรงเนี้ย
ทุกคนดูคนไลฟ์ไปก่อน
คาดๆแบบเนี้ยมีโลโก้มิลาดให้ด้วย เป็นที่ครอบฝาถังน้ำมันตัวเนี้ย
ใช่แล้ว
ขอเสียงให้มาทำน้อยหน่อยแล้
ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นที่ครอบของปาเจโร่
วสู้ๆ
ใช่ป่ะ
จริง
โอเค
จริง
ไม่คิดจะเปลี่ยนชื่อให้มาจริงๆเหรอวะทุเรศมากเลยนะเว้ย
ปาเจโร่สปอร์ต เออ เปลี่ยนเถอะพี่ หนูขอร้อง
น่ารักดีออกบักไม้หำ
เอามา เอาไม้ หำใหญ่
แล้ว
น้อย
งั้นก็เป็นไม้หำใหญ่
ก็นี่นะคะจะเป็นเป้ามือจับ
เป้า
ใครคิดว่าไอ้ไมค์ควรจะชื่อไหนนะคะลองพิมพ์เข้ามาดูนะแล้วเดี๋ยวพิมพ์จะเอาไป
เป้ามือจับใช่ค่ะ ลูกค้าดูอยู่หรือว่าดูย้อนหลังอยากได้ชิ้นไหนนะคะ
ตั้งให้น้องเองนะคะ
แคปนะคะแคป
ทำไมไม่เห็นเขาแบบว่า
1 2 3 4 5ไปเรียบร้อยนะคะ
คอมเมนต์วะหรือมันไม่ขึ้นหรือเขายังไม่คอมเมนต์
อันนี้สีอะไร
สำหรับ
คนดูยังน้อยอยู่เพราะว่า
อันนี้สี
อ๋อเหรอ
ไม่ค่อยได้ไลฟ์
จริงเหรอ
เพิ่งเริ่มไลฟ์ครั้งแรก
โครเมียม
อุ้ย
เป็นอันนี้เป็นเบ้ามือจับของตัวมิลาด
ใช่แล้ว
พี่เบย์เขาพูดงงๆนะเว้ยไม่ค่อยได้ไลฟ์เพิ่งเริ่มไลฟ์ครั้งแรก
ตัวนี้มันจะมีทั้งหมด10 ชิ้นเพราะว่ามิลาดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด5 ประตูใช่ไหม
เออ
ก็คือมีทั้งหมด10 ชิ้นนะคะตัวนี้
ครั้งที่สองเมื่อวาน
พี่เอม
เอามือจับของใคร
พี่งงวะ
อืม
ติดได้หมด
อ๋อเมื่อวานพี่ไลฟ์แล้วเหรอ
อืม
ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจ
โอ้ได้เลยไอ้คุณ
อ๋อ
นะคะ ก็สามารถ
แม่ คุณแม่
แคปรูปเราแล้วก็ทักมาในข้อความ
11
คุณแม่เพิ่งท้องได้
ได้เลย เพราะว่าตัวนี้เรา
ใช่
ประมาณ
ลดราคาพิเศษ
3 เดือน
3 เดือนนะครับ
ให้นะคะ
หุย
พอ
แต่ว่า
เหมือนเลยอ่ะ
เถอะไอ้มิวเลิกท้องเถอะ
เหมือน
อันนี้
พี่อี
มาก
นะคะจะเป็นเป้ามือจับของ
มเหมือนหนูนะ
เหมือนมาก
Xpander ลูกค้านะคะสนใจแคป
อันนี้ก็
3 เดือนแล้ว
นับ 1ถึง5
ถ้าพี่
F
1 2 3 4 5 แคปแล้ว
เป็นนายกพี่จับไอ้มิวทำหมันคนแรกเลย
FC ท่านไหนอยากจะบริจาคนมนะฮะ
ส่งรูปมาในแชทได้เลยนะคะเดี๋ยวเราแจ้งราคาไป
มีหลายชิ้นมี
นมหรือว่าชุด
นะคะ
หลายชิ้น
เด็กอ่อน
อันนี้สี
เหมือน
อีก 3
ดำ
เลยว่ะพี่อีมดูดิ
ปีข้างหน้า
มีสองชิ้นนะตัวเนี้ย
อืม
สภาพ
ราคาพิเศษแน่นอนเพราะว่าเราเอามาลดล้างสต็อกให้นะคะตัวนี้
ก็บริจาคได้นะครับ
ตัวอักษรนะคะของ Xpander ก็จะมีสีโครเมียมหนึ่ง
เรารับบริจาค อะไรนะ
โครเมียม
ผ้าอ้อม
ไม่ต้องหรอกมีอยู่ของลูกๆอ่ะ
ผ้าอ้อมแล้วก็
อ๋อตรงนี้มีสองชิ้น
ผ้าอ้อมอะไรนะพวกผ้าขนหนูแพมเพิร์สอะไรพวกนี้นะครับให้น้องเนาะ
แล้วก็จะมีสีแดง แบบนี้นะคะ
ก็ถือว่า
ก็
ถือว่า
เหมือนเลยว่ะ
สนใจชิ้นไหนก็แคปรูปมาเนาะ
เชี่ย
ต้อนรับ
อันนี้ Extender
ต้อนรับหลาน
เรากำลังกระจายไป
ถือว่าทำบุญให้กับเด็กยากไร้
อันไหนทำแล้ววางตรงนี้นะอยู่
เออ
เพราะว่า
ช่วยกัน
สักออกมาสักกี่เดือนวะพี่เบส
อันเนี้ย
รถก็ขายนะคะ
กี่เดือน
เราจะปิดกิจการแล้ว
ของแต่งก็ขาย
กี่เดือนที่เขาปล่อยหาแดกเองอะ
เราโละนะคะล้างสต็อกตัวนี้
สองปีก็
เดือนเดียว
ขาดไม่ได้เลยคือ
หนูให้เลี้ยง
2ปีเดี๋ยวน้องก็จะทอด
ไฟ LDR
เลย
ไข่ดาวกินเอง
นะคะ ถ้าลูกค้า นะคะเพจเรานะคะไม่มีแน่นอนอะไรนะ
หนูปล่อยลูกออกมาก็ให้ดูแลตัวเองกันหมดเลย
เดือนเดียวเหรอ
กล่องบ้านธรรมดา
ธรรมดาเราไม่ใส่
เดือนเดียวพอ
ของแพงไม่มีนะ
นะคะ
เดี๋ยวน้องก็มาทอดไข่กินเองได้แล้ว
คะมีแต่แบบแต่งนะ
ถ้าออกรถมิตซูต้องใส่กรอบบ้านตัวนี้
ก็บริจาคน้ำซาวข้าวได้
หรือว่า
นม
นะคะ
ลูกค้าออกรถอื่นไม่เซลล์ไม่แถมตัวนี้
<laughs> ก็บริจาคน้ำซาวข้าวได้ นะ
ซื้ออันนี้ไปเปลี่ยนนะ
น้ำร้อน
เออ
ตัวเนี้ย
ให้ต้มเองเลย
จริงเหรอ บ้าเคยต้มน้ำร้อนด้วยเหรอ
ใช่
เห็นปกติน้ำก๊อกชงกับนม
อ๋อ พี่อีฟดูไอ้นั่นมานะเขา
โลโก้ฝากระโปรงไททัน
ไม่เดี๋ยวนี้คือมันง่ายนะเข้าเดินเข้าเซเว่นไปกดน้ำร้อนให้ลูก
มีสองสีนะตัวนี้สีขาวกับสี
อ๋
เพราะ
ดำ
อ
บ้านอยู่ตรงข้ามเซเว่นพอดีนะ
ลดราคาพิเศษเหมือนกันตัวนี้นะ
อ๋ออย่ามาแอบเอาน้ำข้างบ้านนะเว้ยเอออ่ะบริจาคได้นะคะคุณ
อันนี้ก็จะเป็น ที่ครอบ ของ
อยากได้ให้คุณแม่ได้นะฮะ
แม่นะคะอันนี้คุณแม่นะเออ
คุณแม่มือใหม่
พี่
นะคะ
คุณแม่มือใหม่
คาร์บอนกับสีโครเมียมนะคะ
สีนี้ก็สวย สีนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้
มีคนดูปะ
ไอเข้ากับ
มี
นี่ดิ
มีอยู่ 9คนอยู่คุณแม่
เบ้ามือเลยเนี่ยจัดจัด
ยอมนะเว้ย
มือใหม่
ไปเลยนะ
ยอมใจคนดูเหมือนกันนะเว้ย
ถ้าลูกค้าซื้อ3ชิ้นนะคะ
อืม
<laughs> เขาก็อยากจะ
เรามีราคา
เขา
เห็นนะ
พิเศษให้
ก็ดูอ่ะเออ
เออ
แถมแล้วก็เลย
แล้วก็มีโลโก้เขา
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
เรามีโลโก้ด้วยนะ อยู่ในกล่องนั้น
วันนี้มีเราขายของได้ไหมใน YouTube
ลูกค้าดูรุ่นไหนนะคะแคปรูปมาได้
ขายได้แหละ
กล่องสี
เลย
เดี๋ยวได้แหละพี่เขาก็
น้ำตาล เนี่ยค่ะ
แกดูบ้านนะบ้าน15 ล้าน
ตัวเนี้ยข้างในจะเป็นโลโก้นะคะ
ดูครัวบ้านป่ะ
สีเงินเนาะ
ครัวบ้านครัวราคา15 ล้านครัวของบ้านราคา 15 ล้าน
ราคาปกติมันอยู่เท่าไหร่นะตัวเนี้ย
เงา
โอ้ยไม่ใช่เราถอด
ราคาปกติอยู่ที่ 6,500 บาท
กูว่าสักพัก เธอ ฉันว่าสักพักหนึ่งนะเว้ยกูว่านะ
วันนี้เราไม่ขาย 6,500เราขาย
นิติบุคคลแม่งมาแน่เลย
โอ้ยร้านนู้นขายของแพงอ่ะพี่
เออ
ร้านนู้นขายของแพงว่ะ
อย่าไปสนใจนะคะ เสียงนกเสียงกา ใช่ค่ะ ไม่ต้องไปฟัง
โอเคนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจ
ขายของแพง
มาพี่มาขายของบ้างดีกว่าเห็นเขาขายของอยากขายของบ้างนู่นฝากระโปรงรถฝากระโปรงรถ
นะคะอุปกรณ์ตกแต่งรถนะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะแต่ว่าหลักๆเราก็จะมีของไททันนะคะ
ขาย 1,000แล้วมันไม่มีคนซื้อเอาไป 500
แล้วก็ของมิราจแอคคาร์ดให้นะคะไททันเนี่ยจะเป็นตัวเดิมนะคะ
เอาไป 500นะคะเป็นหุ้ม Kevlar
จะไม่ใช่
สีเนื้อเดิมเป็นสีขาว
All New ไททันนะคะ จะเป็นไททันตัวปี
นะเป็นของไททันนะคะไททันตัว
2022 ต่อ
23 ลงไป
19 ใส่ได้ทุกรุ่นนะคะหัวเดี่ยว
นะคะใช่แล้วนะคะ ก็คือ
หรือว่า
เราสั่งของมานะคะ
cab หรือว่า
เพื่อที่จะขายนี่แหละ
สี่ประตูใส่ได้หมดเลยนะใครสนใจก็
แล้วก็พอดีว่ามิซูของเราเปลี่ยนโฉมนะคะเราก็เลยมาโละล้างสต็อกนะคะให้กับคุณลูกค้าที่มีรถไททันอยู่แล้วนะคะ
โทรมาสั่งได้แล้วกัน 0886380827 นะคะ
แล้วต้องการแต่งนะมี
เห็นจักรแล้พี่อีก
ฝาคาร์บอนด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูฝาคาร์บอนนะคะ
แล้วทำไม
ฝากระโปรงหน้าคาร์บอน
ก็เพิ่งเลเซอร์มา
เอาใหม่เดี๋ยวมันเห็นขน
นะคะ
ก็เป็นปัญหากันจักรแล้อีกแล้ว
มีที่ครอบ
ก็เพิ่งเลเซอร์มา
ไฟ ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีซุ้มล้อด้วยนะคะ
มันก็ยังมีแบบขนอยู่บ้างมันก็ไม่ได้ออกไปหมด
เขาไม่
นี่ก็คือจะเป็น
ให้ตัดหรือว่า
หน้าร้านของเรา เราไม่ได้อยู่ในโชว์รูมนะ
เออเขาไม่ให้ทำอะไรเดี๋ยวอีก 2 วีคเราก็จะ
เขาไม่ให้ตัดไม่ให้โกน
นี่นะคะลุ้นรับ
ไปแบบเลเซอร์ใหม่อะไรอย่างนี้มันก็ยังมีอยู่บ้างขน
โอเคไม่เห็นแล้วสวยแล้วโอเคกลัวไม่สวยไง
ซื้อเลยนี่แหละค่ะไม่ใช่รุ่นค่ะ
อะไรของเขา
จะลง
ลุ้น
วะ
story ไง
รับฝากระโปรงคาร์บอนตัวนี้นะคะ
อะไรของเขาวะ อ่ะทุกคนอย่าลืมนะก็มาช่วยกันซื้อได้
นี่ ลุ้นรับนะคะ เราแจกฟรีถ้าลูกค้าซื้อของที่เพจเรานะคะลุ้น
วันนี้กินอะไรกันปะ
ยังไม่รู้แล้วแต่เจยุ
รางวัลนะคะ
โอ้ยจริงเหรอมะม่วงก็พอยำมะม่วงพอ
ฝากระโปรงคาร์บอนไททันนะคะจะเป็นแคปหรือสีน้ำเงิน
แล้วแต่เจ
ไม่
นะคะ
อยากกินยำมะม่วง
เขาทำงานกันอ่ะมึงทำอะไรเนี่ย
เราแจกฟรีนะคะ
เออ
มึงแดกหมดนี่
<laughs>
นี่ก็คือจะเป็น
แจกฟรี
กินของกูอีก
เออ
อุปกรณ์การตกแต่ง
ท่อนะคะ
รถนะคะ
มึงก็แดกกับกูมึงก็มาด่ากู
ท่อเตอร์มีหมดนะคะ ชุดโครง
มาแอปบอกว่าไม่กิน
เออ
ไม่กินกูลดน้ำหนักอยู่
พอกูมานั่งแดกปุ๊บมึงถามว่ากูทำอะไร
พรมกระดุมนะคะปา
<laughs> บอกเขา
มึงจำ
เจโร่สปอร์ต
ทำงานกูทำอะไร
ผิดไม่ใช่ขนมกูอันนั้น
นะคะ
แล้วมีการถาม
น่ะ
ให้ดูทีละอันนะคะ
ว่าขนมมึงหมดยัง
ไททันปาเจโร่สปอร์ตเรามีหมดนะคะพรมกระดุมนะคะ
แดกกับกูแท้ๆพอแดกอิ่มก่อนแล้วชิ่งใส่กู
นะคะ ราคา
ตอนแรกก็จะทำกิน
เลยเออ
จากปกติที่
น้อย
นี่นะคะ
ราคาปกติก็
มึงดูกูต้อง
คือ
6-7 พันนะคะอัน
รักษาหุ่นมึงดูหุ่นกูดิ
แกงเรา
นี้วันนี้คือเราล้างสต็อกนะคะ
ดีปะล่ะ
แค่ไม่กี่พัน
อ่ะ
แล้วก็ท่ออันนี้ท่อซิ่ง
เราจะไลฟ์กันไปเรื่อยๆนะทุกคน
ท่อซิ่งนะคะ ถ้าลูกค้าใช้รถกระบะอยู่นะคะยังไม่แต่งอยากแต่ง
เพราะว่าเราเบื่อ FC เราที่บอกว่าอยากดูกันนานๆอยากดูกันนานๆเราก็เลยลองมา
จัดมีชุดสเกิร์ตด้วย
สินค้าเยอะมากนะคะ
ดูใน YouTube ดิ
ขาย
อืม
มันได้ปะวะ
บนนี้กับเขาแล้วค่ะ
ยูทูบอ่ะพี่
ขายบนนี้กับเขาแล้ว
เออ YouTube เดี๋ยวเจอกันยาวๆ
แถมนะคะนี้ฟรีอ๋อไม่ใช่แถมแจกฟรี
สักกี่โมงดีมิว
ฮะ
สักกี่โมง
นะคะ
5 โมงเหอะ
ดี
สินค้าของเราก็มีประมาณนี้นะคะ
สักกี่ชั่วโมงดี
4 ชั่วโมง
400 ชั่วโมงไป
เราอยู่นอกสถานที่เนาะ
โอ้โห4 ชั่วโมงของวันแล้วพี่2 ทุ่มเลิก
ไลฟ์จนเฟซบุ๊กตัดอ่ะ
เออ
จบเลย
นะคะ
เฮ้ยมันจะตัดปะวะ
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะ
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงบ้า
คะ ทางอุปกรณ์ตกแต่งนะคะหรือ
ใครที่อยากเห็นพวกเรานะคะก็สามารถมาดูในนี้ได้
8ชั่วโมง
รถนะ
นะคะ
อาจจะตัด
คะ
เดี๋ยวเราก็จะให้ดู
ได้
ลูกค้าสามารถ inbox เข้ามาใน
ว่าเราอยู่กันยังไงนะคะ
ช่องทางเพจได้เลยนะคะเราเป็นครีมออนไลน์ 100% ของ
เดี๋ยวสักพักนึงเราก็จะไปหาอะไรกินแล้วแหละทุกคนนะ
Mitsu Impression นะคะ Mitsu Impression ตั้งอยู่ที่ถนนเส้นรามคำแหงนะคะ
มิวมาบ้างดิมาบ้างดิ มิวมาบ้างดิ
ตรงข้ามกับสุขาภิบาล3นะคะ
เอาไอ้มิวไป
ลูกค้าดูเป็น
เดี๋ยว
พี่เบส
รุ่นไหน
นะดู
คุยดิ
นะคะ
พี่ดูมันดิ
อ้าว
ยังไงนะคะ
พอให้พี่มันก็มาเอา
ก็
ลูกค้ามีเงื่อนไขประมาณไหนนะคะ
ฮะ
โอ้ย
สามารถ
โอ้ยอะไรเลย
ทาง
พี่ดูหนูอุ้ยสภาพหนูไม่ได้เลยอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะพี่ตานะคะ
มิวแต่งตัวเหมือนคนที่เดินผ่านเมื่อกี้เลยวันที่ทำเนี้ย
คนดูต้อง 15
มิง
ใช่
วันนี้นะคะ
กะลาบามิ
ไหน
แก๊งกู
งกะลาบา
มิวมิวลองลอง
อันนั้นคือแก๊งข้า
เสียงดัง
มิว
เอง
มาก
ลองเดินไปดูดิ
เสียงดังค่ะ
เพื่อนหนู
ลองเดินแบบเขาดูดิ
เหมือนเลย
ไม่ลองเดินแบบเขาดูดิ
ผมแบบเนี้ยเลยเนี่ย
เพื่อนหนู
วันนี้อยู่นอกสถานที่นะคะ
เนี่ยในหมู่บ้านอยู่กัน 3 คน
อยู่ที่ร้านนะคะเราอยู่ที่ร้านอุปกรณ์
แต่งตัวเหมือนอย่างเดียวเหรอวะไอ้ไม้
แต่งตัว
เหมือนหน้าก็เหมือนเหมือนหมดเลย
ตกแต่งรถยนต์นะคะ
มึง
ทำไม
เสียดาย
ผม
น้ำเบา
ตังค์ที่ทำไป
นี่ถ้าไม่ได้พอมา
แล้วอ่ะ
ถ้าลูกค้านะคะดูไลฟ์
อยู่คิดว่าเพื่อนกันนะ
ยุ้ยเปิดข้างๆ
แล้วนะคะ
เปิดกล้อง
ยัง
สามารถรีกลับ
เปิดก่อน
เปิดก๊อก
ไปนะคะดู
เปิดกล้องข้าง
ก่อน
สินค้า
หลังอ่ะ
ได้มันน้ำใส่ยาง
ที่ตัวเอง ต้องการนะคะหรือ
ทักทายคุยกันได้นะคะใครที่อยู่ในนี้นะคะ
คอมเมนต์หรือว่าสนใจ
บ้านมันไม่เคยมีสายยางแน่เลยกูว่า
คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะ
นึกว่าน้ำมันไม่ไหล
มันตักแต่น้ำโอ่งแน่เลยยุ้ย
อืม
จะแจ้งเข้าไปนะคะ
เออ มีแต่น้ำโอ่ง
มึงเอามาแล้ว
น้ำโอ่งน้ำใส่
เอาขันควักใหญ่เลย
เสียงดังมากเลยยุ้ย
หนูพี่มึงนะ เริ่มได้
นะคะ
วันนี้เราจะเสนอ
โปรโมชั่นนะคะมิลานแอคคารวมถึง
เคล็ดลับตัวขาวนะคะตรงนี้
โอเคขายของ
Xpander นะคะ
ได้
เดือนนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่น
ตัวนี้นะคะมีมาแนะนำนะทุก
0
ไม่ขายไม่
คน
บาทเลยนะคะ0 บาท
ขายอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อ
คนท้องแบบไอ้มิวก็ใช้ได้
เลย Xpander ก็
อย่าไปซื้อ
เหมือนกัน
0
อย่าไปซื้อ
หาตังค์ให้ลูกอยู่
บาทลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ0บาทเลย
เดี๋ยวท้องไอเดี๋ยวตอนคลอดไม่มีตังค์คลอด
ให้มันขายหน่อยให้มันขายหน่อยโชว์ไปสิ
โอเคนะคะคลิปนี้นะคะ
ทำไมกูถามไหม
นี่เดี๋ยวกู
มิวโชว์
พี่ตานะ
ยังไม่ได้
ไปสิ
คะแล้วก็ทีม
เดินปลั๊กแป๊บนึง
ทาแขนก่อนมันดีไง
งานนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็
มันดีโอ้โห
inbox มาได้เลยนะคะ
ทาเลยเหรอ
ไลฟ์ทั่วไปไหม
สวัสดีค่ะ
มันคืออะไร
พี่เบสคือผู้สนับสนุนหลักคือผู้อ้าว
นี่
นี่ไง
เสียงดังมาก
อันนี้ แขนอาจารย์เบสจะเป็นอย่างเงี้ย
เออ
จะไลฟ์ในเฟ
เนี่ยเนี้ย
ไอมิวนี่เขาขยันแกะใหม่นะ
แล้วหลอดนั้นอยู่ไหน
ก็อยู่ข้างในหรือเปล่า
นี่แขนสองสี
อยู่ในไหน
ของแสของสองสี
หนูเอาหิ้วกลับไปห้องหนุนอยู่กิมอยู่ใน
เอาละ
แล้วจะทาให้มันเป็นสีเดียวกันนะ
ห้องได้ไหนวะ ผู้ชายใช้ได้นะคะ
นี่แขนสองสี
โอ้ ผู้ชายใช้ได้นะคะ
ใช้เท่านิดเดียวพอ
นี่เวลาใช้อ่ะนิดเดียวพอพี่เขาบีบแบบมึงเหมือนโลชั่นอ่ะตอนแรกกูนึกว่าแบบว่าโลชั่นอะบำรุงอะไรอย่าง
ก็รวยอ่ะ
ก็
เงี้ย
ก็รวยอ่ะ
เหลือ
โอเคไม่ใช่แต่ครีมเนี้ยคือมันต้องทาแบบว่า
ราชนิกูลไงก็บอกอยู่
นี่เห็นไหมผู้ชายใช้ได้นะคะแล้วก็ทาไปเลยค่ะพี่
เป็นไงเรียบร้อยโอเคแ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
ล้วทาแค่
เรียบร้อย
ด่าง
นี้พอ
เลยวอกเลย
แค่กูว่าด่าง
เออ
ไม่ใช่
ก็มันใช้แค่นั้นน่ะ
ไม่ อย่าใช้เยอะ
อึกอักแล้วอึกอักแล้ว
พี่
กูว่าอึกอักแล้วไม่พอแล้ว
นี่นะคะอุ๊ยกลิ่นมันหอมมากทุกคน
ไม่ต่าง ไม่เอาเรื่องสีผิวก่อนกูว่าไม่ต่างอ่ะใช้น้อย
ต้องจ่ายอยู่
มันน้อยเกินโถ
ใช่เหรอ มันต้องใช้ขนาดไหนอ่ะ
ต่างอยู่
แขนไอ้มิ
หน่อยนึง
อ่ะมึง
วมันแขนเล็กๆ
เออ
ทาดิจัดการดิ
แขนพี่เบสมันใหญ่
อ่ะ
ก็ต่างอยู่นี่ไงก็มองนี่เห็นไหม
ไม่ เออ
แดงๆอันนี้ขาวเลยเห็นปะ
เออ
ใช้อะไรเยอะแยะเขาใช้ครีมแค่แบบว่าพอแล้วแค่นี้
แหมแหมใช้อะไรเยอะๆเติมใหญ่เลย
คือเอาง่ายๆคือหลอดหนึ่งใช้ได้ประมาณ4
เติมใหญ่
ปีนะครับไม่ถือว่าไม่เปลือง
ใช่เอาไปถึงประมาณปี2 ปีก็ได้นะเนี่ย
เออ
ถ้าใช้ 4 ปีก็คือหมดอายุ
อ่ะ
ใช่4 ปี
ใช่ถ้า4 ปีน่าจะหมดอายุ
เพราะว่าใช้ครั้งเดียว
นี่จ้า
ไม่ใช่อีกเลย เออ
พี่รู้ป่ะมันไม่ได้ตรงไหน
เออ
ไม่เป็นไร
มันไม่มีฟิลเตอร์เหี้ย
มองไม่ออกเลย
ขายของไปโป๊กกันแล้ว
ข้างไหนทาข้างไหนไม่ทา
ข้างไหนคะ
เอาข้างไหนทาเอาข้างไหนทาข้างไหนไม่ทาเอา
เนี่ยอ่ะ
ใครตอบถูก กูว่าเจ้าของแบรนด์ฟ้องอ่ะ
ไม่มึงอ่ะ กูว่าจะขายของไม่ได้เพราะมึงนี่แหละไอ้ไม้ไอ้ห่า
อืม
พอละ
กูว่าต้องพักเจ้าของแบรนด์ฟ้อง
อ๋อใช่
ทำไมไม่มีเอฟเฟกต์เราเลยอ่ะ
ไผ่ แล้วปลั๊กเสียบตรงไหนอ่ะ
มาพีบท้ายดูทุกคนเดี๋ยวพีบท้ายดูมา
มาก ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไร
สวัสดีสุขุทุกคนค่ะ
พี่เบสเอาครีมมาเลย ท้ายดูท้ายดูเขาทากันอย่างนี้มิวแม่งก็แบบขี้งก
อุ้ยมันเป็นยังไงมันคือเมื่อคืนนี้อย่างเลยอยู่นี่
ว่า
299นะน้องมิวเข้ามาขายนะทุกคน
ทำไมอ่ะทำไมมันไม่ขึ้นวะ
สู้
คนทำกินอะไร
อ่ะ
ทำไมมันลำบาก
ประมาณนี้ใช้ประมาณนี้นะแขนพีบใช้ประมาณนี้เอาอีกหน่อยดีกว่า
อ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ฮึ เอาไปอย่างไรฉันคือเป็นสิ
อันนี้คือขาวด่วนนะ
มันก็คือ
เออใช่ขาวด่วนแล้ว
แต่อย่างไร
แล้วแบบคนที่จะไปงานไป
ก็
เยอะ
อะไรแบบทันทีอ่ะ
ใช่แล้วก็ชื่อว่าเชอริสมายังนะคะมี SPF นะคะแล้ว
พักไป
โอ้
ก็
กูนี่แหละ
มีแบบตัวบำรุงด้วยแล้วก็ปรับสีผิวด้วยนะคะอ่ะ
อันนี้นะคะตุ๊กตา
หอม
การ์ตูน
แม่งเอามาขายแล้วก็แบบว่า
แฟนมีใช้ยัง
แล้วก็คือแบบไม่รู้
อ่า
มึงใช้ไทยก็ได้แฟนรักแฟนหลงเชื่อ
เรื่อง ว่าเขาใช้ยังไง
แฟนกูซื้อมา
กูดิ
เดี๋ยวทายดู
แล้ว
อ๋อเหรอ
ไม่ซื้อกับมึงซื้อคนอื่น
วันนี้ขายของไม่หยุด
จริงเหรอ
ใช่ขายของก่อนนะคะทุกคน
ขายของ
มึงพี่มาไม่ช่วยหนูอุดหนุนเลยอ่ะ
หาเงินก่อนหาเงินกินเหล้า หาเงินกินเหล้าก่อน
มึงใช้แบรนด์อื่นได้ไงวะกูขายแบรนด์นี้อยู่
เออใช่
จะขายแบรนด์อื่นได้ยังไง
ทำไมอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
อันนี้นะคะ จานเบส
อ่ะดู
นี่ก็ไม่มีฟิลเตอร์อีกเหมือนกัน
สวัสดีครับ
เห็นไหมอันนี้คือทา
วันนี้เราจะทำ
ก็เลิกคบเถอะ
อันนี้ไม่ทา
สวัสดีทุกคนค่ะมือ
เมนูอย่างวะ จาน
เห็นเปล่าทากับไม่
นี้
ยังคิดไม่
ทา
ยังคิด
ออก
อันนี้คือ
ไม่ออก
อ้าวไอ้ไม้อีกสอง
แบบไม่มีฟิลเตอร์เลยนะเว้ย
คนนี้
ครึ่งทางแล้วมั้ง
ไอ้อันนี้ไม่มีฟิลเตอร์เลยนะคะพูด
มิวแปดหลอดนะคะคนนี้
จะบอกก่อน
โอเค
แต่ถ้ากินไปอีกแก้วนึงก็จะ12 หลอด
อันนี้
เจ็บอ่ะ
อะไรสรุป
ทุกคนอ่ะนี่เห็นไหม
เฮ้ย
อันนี้คือทาอันนี้คือไม่ทานี่มันต้องแบบนี้แกมันต้อง
ไม้หามน้อยค่ะ
ไม่อย่างไรสด
แบบนี้ไม่ใช่แบบเมื่อกี้
เธอไม้หามน้อยค่ะ
ไอ้แบบเมื่อกี้มันคือไม่ได้ทามันน้อยไป
ไม่หำใหญ่
สวัสดีค่ะ
อะไร
ไฟมันไม่ติดเหรอวะ
ได้ยินบอกค่ะ
ปลั๊กไม่ค่อยดี
นี่ไงมันก็อยู่
เฮ้ยทำไมของเรามันเป็น
เปล่า
นี่
อย่างนี้
เอาละ
เนี่ย
ทะเลาะกันอีกแล้ว
นี่ไง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เป็นยัง
ถ้าเวลาเรากดตรงนี้
ขึ้นไหมสรุป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออ
ปลั๊กมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
รถบ่มีน้ำมัน
โอ้ขาวเลยอะพี่
สวัสดีทุกคนค่ะเดี๋ยวไม่เห็น
เออ
เฮ้ย
อย่างเลย ผู้ใด
เอา
ใช้อะไรอ่ะแนะนำ
เห็นไหมมันต้องอย่างนี้
อืม
หน่อยทาจนผิวโลก
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาคอมเมนต์
เอาดี
ชิบหายแล้ว
เมนไว้ก่อน
กูจะขายได้ปะวะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวให้ดูไอ้เหี้ย
ๆอุ้ยดูดิ
ไม่รู้สิ
ทาจนผิวลอกเลยคือ
นี่มีคนไปแล้ว
ถ้าอ่ะ
มันดี
ไม่
ลอก
เลนหน่อย
มันไม่มันผลัดเซลล์ผิว
มันผลัดเซลล์ผิวนะนี่สำหรับใครมีขี้ไคลนะใช้ตัวนี้ไปนะมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวออกไปอย่างนี้เลย
ใช่ ผลัดออกมาแบบนั้นเลย
ใครคอมเมนต์อะไรก็เราก็
ใช่
พี่อย่าเข้าใจผิดว่ามันลอกมันผลัดเซลล์ผิว
ไปปิด
พี่อะไรมันไม่เคย
ใช้ได้ใช้ดีตัวนี้แน่นอน
นี่ เคยใช้ครีมปะเนี่ยไม่รู้ว่ามันผลัดเซลล์ผิว
เออ
เราออกแล้วครั้งหนึ่งเลย
แต่ว่าในนี้เขาเขียนว่าป้องกันแดด
เหี้ยมาก
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เราก็ไม่เห็นยังเลย
ขายเหี้ยขายได้ไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
พี่หอม
อันนี้ใช้จนผลัดเซลล์ผิวนะทุกคนนะ
เอาก็รีวิวตามจริงเนาะ
รีวิวตามจริง
สวัสดีทุกคนนะ
หอมมาก
ไม่ใช่จริงๆแล้วพี่อีฟอะใช้ครีมอีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้ก่อนนอนนะคะมันมี
คะ สวัสดีค่ะ
AHA มันก็เลยทำให้ผิวลอกแบบนี้แก
เราเช็ดแล้วเมื่อกี้ได้แค่นี้แหละ
แค่นั้น อ่ะเดี๋ยวดูน้องมิวไลฟ์กันนะคะทุกคนค่ะ
คุยกล้องสด
พี่เบสลองเลือกฟิลเตอร์เดี๋ยวมันมีฟิลเตอร์อยู่นะเว้ย
สวัสดีนะคะ
อืม
ลองเลือกเลยพี่เบสลองดูให้หน่อยดิ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวมือนี้มีอุปกรณ์นะคะ
ไม่
เดี๋ยวลองดูให้น้องหน่อยน้องเขาจะได้แบบไลฟ์ได้
ตกแต่งรถ
อ๋อมาดูฟิลเตอร์ให้เขาหน่อย
เออ
เออทำไมอ่ะทำไม
แสงอาทิตย์
ไม่มีฟิลเตอร์แล้วก็
อันนี้ใครให้มึงขายวะ
เปลี่ยนแปลง
จะมีใครล่ะมึงก็เห็นละ
หอมว่ะ
ไอ้ผู้ใดเขามาแล้วเขาไม่เห็นยังเขาไม่เห็นยัง
ไอ้ไม้ซื้อเลย
เออ
ฟิลเตอร์กับมี
บอกอยู่
ช้างสุวรรณนี่ไง
หอมจริง
จริงหอมจริงมึง
หอมแบบผู้ดีอ่ะ
เออหอมแพงๆอ่ะ
ไหน
มึงซื้อไปใช้ได้แฟนรักแฟนหลง
อืมอันนี้ดีอันนี้โอเค
สวัสดีค่ะคนดู
จริงเหรอ
ไม่ใช่
เสีย200,000กูใช้แล้วอ่ะ
อะไร
แพง
อันนี้พอได้อยู่ฟุ้งๆหน่อย
พูดแม่งไปเรื่อยจริง
ไหน นี่ทา ไม่ทาปะเนี่ย
ไอ้ช้างเหรอ
กูยังไม่ได้ทาไง200,000ถ้ากูใช้อ่ะแขนละ200,000
เออช้างจะแต่งงานวันไหน
ยังไม่ได้บอกราคาเขาเลยขายเขาเท่าไหร่
200,000แขนไม่ได้จับอ่ะนะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
เท่าไหร่
สวัสดีพี่เล็กค่ะ
290,000
สามใบแดงมีทอนเท่านั้นไป
มันบอกราคาได้ YouTube
เอาเหรอ
เออ
300 เท่านั้นแต่ไม่มีใครคุยกับ
สวัสดี9 คนดูนะคะเดี๋ยววันนี้นะ
เอา 300 แล้ว3ใบแดงมีทอน
เราเลยนะพี่เนาะ
ชุดอุปกรณ์
ไง
ก็ 299 บาททอนบาทหนึ่ง
ตกแต่งนะคะของ ไททันตัว
ทอน
เก่านะคะ
90 บาท
มึงไม่เข้าใจมันคือการตลาด
มา ลดนะมาขาย เดี๋ยวเห็นยัง
ทอน 90
จริงๆนะคะ
อันนี้นะคะ
ไม่แล้ว
สามใบแดงมีทอน
ตอนนี้คือสงสารมากเลยสงสารใครรู้ป่ะสงสารตุ๊กตา ตุ๊กตาคือพยายามที่จะขาย
มีความพยายาม
อะไร
ของ
มาก
อ่ะเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อน
ไอ้พวกนี้ก็พยายามที่จะกวนนะคะ
เออเสียงดังเสียงดังอ่ะ
เออ
อะไรวะ
อะไรของเขาอะ
แอปเปิลบอสบอกว่าเสียงดังเกินเนี่ย
อุ้ยใส่แว่นตาผิด มี
จริงเหรอ
ใช่หรอ
แว่นตา
เสียงดังเกิน90 เดซิ
ใช่เหรอ
อะไรของมันวะ
เบล
ว้าย
เออแอปเปิลว่ามันเตือน
เอ้ยสวัสดีค่ะมาอะไรน่ะ
เตือนเนี่ย บอกเสียงดังเกิน
ใคร
มาลมเห
อ่ะ
แต่ขายปะได้
รอ
ใครมึง
แกกดกดมาทำไมแกกดกดมาทำไม
ของเราใสกว่าตาไปเช็ดเลนส์
บล็อกเลย
เจ้า
อ้าวเหรอ
ของแบรนด์
ใครแม่งกดกดบอกเลยอ๋อเจ้าของแบรนด์
ใส่ ใส่แว่น
ถ้าเป็นเจ้าของแบรนด์ก็ขอโทษด้วย <laughs> เมื่อกี้ใช้ด้วยความที่ไม่รู้ยังไม่รู้จักผลิตภัณฑ์ดีพอ
ใช่ไหม
ไม่ทันแล้วเขาบอก
เออ
เดี๋ยวเห็นเนี้ย จะไม่เนี้ยมันสิได้ไล่ไหม
อ่ะเดี๋ยววันนี้พี่ให้ดูนะคะเราจะไลฟ์ไปเรื่อยๆ
มึงเดี๋ยวกูจะไปออกกำลังกาย
เขาเรียกว่าอะไรวะเรียกอย่างเงี้ย stream ป่ะ
จะแบบจะไปออกกำลัง
อุ้ยสองคน
สตรีมมิ่ง
กาย
ดู
สตรีมมิ่งไปเรื่อยๆนะคะ
มึงกูจะไปออกกำลังกายไปเปล่า
สองคนดู
ก็คุยกับมันแล้วมันไม่ฟังหนูอ่ะ
อะไรวะ
ทนายบอกกูก็นั่งอยู่ตรงนี้กูไม่ได้อยู่ไกล
สวัสดีทุกคนค่ะ
เออ
เลย
กูก็นั่งกันอยู่ตรงนี้ใช่
เฮ้ย เราจะรอทำกับข้าวกันนะคะ
ทำอะไรอ่ะ
กับข้าวกลับมาตอนนี้เรายังไม่สรุปเลยนะคะว่า
ตอนนี้ยังไม่สรุปเลย
จริงๆถ้าอยู่เฉยๆเขาให้ทำงี้ไง
สำหรับนะคะตัวไททันตัวเดิมนะคะ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวพีมาใหม่ดีกว่ามาตอนที่กำลังทำกับข้าวแล้วกันนะไปแล้ว
เรามีฝาคาร์บอนนะคะ
เดี๋ยวเราไปซื้อของก่อน
โอ้ย
โอเคป่ะพี่เบส
สรุปจะกันอะไรหรือยังเนี่ย
โอเคจ้า
คุยได้อ่ะ
โอเคครับ
สวัสดี
เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึงตอน ตี 2นะคร
เอั
บ
อ
เครื่องเสียง
ตีสองดึกไปปะ
มาทันมา
ว่าสิขาย
อ้าวไม่ดึกหรอกเพราะว่า FC เราก็ไม่หลับไม่นอนแต่ว่า
อ๋อโอเค
stop ยังไงเนี่ยทำไม่เป็น
ผ่านแล้วโปรแกรมเมอร์ stop ไม่เป็นกูทำเป็นไหม
เอ อ